สสเพื่อไทย ยื่นศาลขอไต่สวน ถอนพรกฉุกเฉิน และคุ้มครองการชุมนุม ที่ศาลแพ่งรัชดา เมื่อเวลา สิบนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายจิรายุ ห่วงทรัพย์ สสพรรคเพื่อไทย และทนายนรินทร์พงศ์ จินาภักดิ์ นายกสมาคมทนายความ พร้อมด้วย นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สสเพื่อไทย เดินทางมายื่นศาลแพ่ง เพื่อขอเพิกถอน พรกฉุกเฉินในสถานการณ์ร้ายแรงโดยมิชอบ และยื่นขอให้ไต่สวนฉุกเฉิน คุ้มครองชั่วคราว การชุมนุมของคณะราษฎร เยาวชนปลดแอก นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าการกระทำของนายกรัฐมนตรีไม่ชอบด้วยกฎหมายในการออกคำสั่งดังกล่าว และอีกหนึ่งจุดประสงค์หลักก็มาขอให้ศาลออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวผู้ชุมนุม เนื่องจากขณะนี้มีการชุมนุมในวงกว้าง และส่วนใหญ่เป็นนักเรียน นักศึกษา ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่กระทำรุนแรง ขณะที่นายจิรายุกล่าวว่า สสพรรคเพื่อไทยพร้อมให้ความช่วยเหลือกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุม โดยใช้ตำแหน่งสสยื่นประกันดำเนินการมาแล้วประมาณ สอง สัปดาห์